ลิโอเนล เมสซี่ถือเป็นนักเตะฝึกหัดอยู่ในศูนย์ฝึกฟุตบอลลามาเซีย ศูนย์ฝึกนักเตะเยาวชนประจำสโมสรบาร์เซโลนาตั้งแต่อายุ 13 ปี และเมสซี่ก็โชว์ฝีเท้าได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะเยาวชน จนมีโอกาสได้ลงเล่นกับสโมสรบาร์เซโลนาชุดใหญ่ และสามารถยิงประตูแรกในลาลิก้าลีกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม คริสตศักราช 2005 ในนัดที่เจอกับสโมสรอาบาเซเต ซึ่งตอนนั้นเมสซี่สวมเสื้อเบอร์ 30 และสามารถทำประตูได้จากลูกส่งอันสุดสวยของโรนัลดินโญ่เรียกได้ว่าเป็นลูกยิงที่ใจเย็นและเหนือชั้นมากๆครับ และที่สำคัญขณะนั้นเมสซี่มีอายุเพียงแค่ 17 ปี 10 เดือน 7 วันเท่านั้น และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมสซี่เดินหน้าถล่มประตูคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เมสซี่ขึ้นแท่นกลายเป็นนักเตะที่ทำประตูได้เยอะที่สุดให้กับสโมสรบาร์เซโลนาไปแล้วถึง 243 ประตูเลยละครับคุณผู้ชม